ฉากเหล็กสเตนเลสของ KAPRO เป็นฉากตายแบบมีด้ามจับขนาดความยาวไม้บรรทัด 8 นิ้ว ตัวไม้บรรทัดผลิตจากสเตนเลสคุณภาพสูง ลดปัญหาการเกิดสนิมและการหลุดลอกของสเกลวัด แม้จะเป็นฉากตายแต่ก็สามารถใช้วัดองศาตั้งแต่ 10-60 องศา โดยจะมีรูกำหนดมุมขององศาอยู่ที่ด้ามจับ นอกจากนี้บริเวณด้ามยังมีบ่าสำหรับทาบองศา 22.5 และ 45 องศาสำหรับเข้าโครงแปดเหลี่ยมและโครงสี่เหลี่ยมได้อย่างรวดเร็ว ฉากเหล็กรุ่นนี้จึงเหมาะกับงานช่างทุกประเภทเพราะใช้งานง่ายไม่ซับซ้อนนั่นเองครับ ฉากเหล็กสำหรับวัดไม้ดีไซน์เรียบง่าย ไม่มีด้ามจับทำให้สามารถวางชิดแนบกับชิ้นงานได้ในทุกส่วนของไม้ฉาก ซึ่งฉากเหล็กของ KENDO รุ่นนี้ถูกออกแบบมาให้มีพื้นสีดำด้าน สเกลวัดและตัวเลขเป็นสีขาวเพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็น เมื่อใช้งานในพื้นที่กลางแจ้ง เช่น การขึ้นโครงหลังคาซึ่งในฉากเหล็กทั่วไปที่มีสีขาวหรือสีสเตนเลสมักจะสะท้อนแสงแดดทำให้มองไม่เห็นสเกลและตัวเลข การวัดไม้ในพื้นที่แสงสว่างน้อยที่ต้องใช้ไฟส่องสว่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ฉากเหล็กสีดำก็จะช่วยลดแสงสะท้อนได้เป็นอย่างดีครับ ฉากเหล็กยี่ห้อสแตนลีย์ที่มาพร้อมด้ามจับพลาสติกเกรดคุณภาพ ส่วนใบฉากทำจากสเตนเลสลดการเกิดสนิมซึ่งเป็นลักษณะใบแบบเรียบทรงใบมีดปลายตัดเฉียง 45 องศา และเนื่องจากฉากเหล็กรุ่นนี้ไม่มีสเกลวัดความยาวและองศาจึงต้องใช้ควบคู่กับไม้บรรทัดและอุปกรณ์วัดองศาอื่นๆร่วมด้วยจึงเหมาะสำหรับการใช้เข้ามุมไม้และโครงสร้างทั่วไป และยังออกแบบมาเพื่อใช้ในการปรับองศาคมเลื่อย เครื่องขัดกระดาษทรายแบบสายพาน เพื่อให้มีขนาดองศาคมตรงกับแม่แบบหรือองศาที่ต้องการครับ ฉากเหล็กยี่ห้อสแตนลีย์รุ่น 45-600 ผลิตจากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นฉากเหล็กที่ออกแบบมาเพื่องานช่างโครงสร้างขนาดใหญ่ เช่น การเข้าฉากโครงหลังคาและการวัดฉากคานเสา ฉากเหล็กรุ่นนี้มีขนาด 16x24 นิ้วไม่มีด้ามจับทำให้วางทาบกับโครงสร้างได้โดยไม่ติดด้าม ซึ่งจะช่วยลดความคลาดเคลื่อนในระหว่างการวัดได้เป็นอย่างดี ระบบสเกลวัดที่กำหนดมาในฉากเหล็กรุ่นนี้มี 2 ระบบคือระบบอิมพีเรียลและระบบเมตริกตัวฉากทำจากเหล็กชุบแข็งใช้งานได้ยาวนานครับ ฉากเหล็กวาสต้าเป็นฉากเรขาคณิตที่มีมิติ 30.5 x 30.5 x 43 เซนติเมตร เหมาะสำหรับงานช่างที่ต้องการความละเอียดสูง ฉากเหล็กรุ่นนี้มีสเกลวัดองศาตั้งแต่ 0 ถึง 90 องศาเพื่อใช้สำหรับกรณีที่ต้องการวัดองศานอกเหนือจากที่กำหนดให้ ในด้านชิดมุมฉากจะมีขอบยกสูงเพื่อใช้เป็นตัวทาบวัดขอบเพื่อป้องกันการคลาดเคลื่อนขณะวัด นอกจากนี้ภายในตัวฉากยังมีร่องบากสำหรับทาบดินสอเพื่อใช้ขีดวัดระยะจากขอบชิ้นงานทำให้ง่ายยิ่งขึ้น ถือเป็นฉากที่ทำจากอลูมิเนียมที่มีน้ำหนักเบาและพกพาง่ายอีกรุ่นหนึ่งที่เราแนะนำเลยทีเดียว คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด